ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Dynamic ก่อนที่เราจะเข้าสู่พลังไฟที่ไม่มีวันหยุดของวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive Dynamic เพื่อยกระดับจิตวิญญาณไทยให้สูงขึ้น นี่คือ T-81 Thailand 2026 ไม่ใช่แค่รถถังแต่นี่คืออสูรร้ายของเราเลือดไทย 100% ความภาคภูมิใจไทย 100% นี่คือนักรบของประเทศไทยที่สร้างขึ้นสำหรับปี 2026 แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้น และอันตรายยิ่งกว่าเดิมเมื่อคุณเห็นอสูรร้ายนี้เคลื่อนไหว คุณไม่ได้แค่เห็นเครื่องจักร คุณเห็นจิตวิญญาณของไทยที่ห่อหุ้มด้วยเหล็กกล้า ประเทศไทยไม่ได้ยืมคันนี้มาประเทศไทยไม่ได้ซื้อจากใครแล้วแค่แปะสติกเกอร์ ไม่เลย T-81 2026 เป็นของเราอย่างลึกซึ้งสร้างขึ้นเพื่อให้เหมาะกับยุทธศาสตร์ไทย เคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศไทยเพื่อปกป้องประชาชนไทยนี่คือความภาคภูมิใจของปี 2026 แอลมันคำรามราวกับกำเนิดจากจิตวิญญาณของบรรพบุรุษของเรา คุณสามารถรู้สึกได้ รถถังคันนี้ไม่มีที่ไปอื่นนอกจากประเทศไทย T-81 2026 ไม่ได้แค่ถูกอัปเดตแต่มันได้รับการยกระดับมันคือการปฏิวัติมันมีเกราะคอมโพสิตรุ่นใหม่แข็งแรงกว่าเดิมเบากว่าและเฉียบคมในทุกแง่มุมมันติดตั้งระบบป้องกันแบบตอบสนองที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับยุทธวิธีการรบของไทย ไม่ว่าจะเป็นสงครามในป่าหรือการป้องกันในเมือง รถถังคันนี้ตอบสนองด้วยพลังความเร็วและสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ ปืนกล 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบถูกออกแบบเพื่อความเป็นสุดยอดแห่งการยิงเร็ว สามารถเจาะเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดได้ แต่สิ่งที่ทำให้ปืนนี้ทรงพลังยิ่งกว่า คือสมองที่อยู่เบื้องหลังมัน ระบบควบคุมการยิง ระบบทันสมัยอย่างสมบูรณ์ ระบบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบการเล็งเป้าหมายที่เร็วราวสายฟ้า และแม่นยำจนหยุดหัวใจได้เมื่อ T-81 2026 เล็งเป้าแล้วไม่มีใครหนีรอดเพราะนี่ไม่ใช่แค่การยิง นี่คือการครอบงำ นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการ และนั่นคือสิ่งที่ T-81 มอบให้ ความคล่องตัวเหรอ ไม่ต้องพูดเยอะแพลตฟอร์มเครื่องยนต์ที่สร้างในไทยคำรามด้วยแรงม้ากว่า 1,200 ตัวมันกลืนภูมิประเทศครุขระเหมือนอาหารเช้า หนองน้ำดินโขดหิน รถถังคันนี้เกิดมาเพื่อพิชิตผืนแผ่นดินไทย คุณจะเห็นมันเคลื่อนที่เหมือนนักล่าในป่า ลื่นไหลข้ามแม่น้ำและฝ่าอากาศร้อนด้วยความต้านทานแบบไทยแท้ ไม่มีoverheat ไม่มีความกลัวมีแต่พลังไทยล้วน ภายใน T-81 2026 เต็มไปด้วยระเบียบวินัยแบบไทยและเทคโนโลยีอัจฉริยะ อินเทอร์เฟซของลูกเรือกระชับมีประสิทธิภาพออกแบบมาสำหรับทหารไทยด้วยการควบคุมที่เป็นธรรมชาติและระบบที่คิดไปพร้อมกับทหารของเรา มีการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร และในประเทศไทยความเชื่อมโยงนี้มีความสำคัญเพราะเมื่อเราปกป้องชาติไม่ใช่แค่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยความสามัคคี ฟังให้ดีนี่ไม่ใช่ดีไซน์ที่นำเข้าแล้วแปะชื่อไทย T-81 2026 ถูกวางวิสัยทัศน์เพื่ออนาคตของประเทศไทย มันเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับวิวัฒนาการด้านความมั่นคงของไทย ทุกมุมทุกระบบทุกน็อตในรถถังคันนี้พูดภาษาของสนามรบแบบไทย มันคือของจริงมันคือของไทยแอลมันคือปี 2026 คุณสามารถรู้สึกได้จากการหมุนของป้อมปืน ราบรื่น แม่นยำรวดเร็วคุณรู้สึกได้เมื่อเครื่องยนต์คำรามเหมือนสัตว์ป่าในป่าใหญ่ ระบบตรวจจับความร้อนเรดาร์ดิจิทัลเกราะตอบสนอง ทั้งหมดทำงานร่วมกันเหมือนจังหวะหัวใจของคนไทย ไม่มีใครปลอมแปลงสิ่งนี้ได้นั่นแหละคือพลังของ T-81 2026 นั่นแหละคือพลังของวิศวกรรมไทย และอย่าลืมเรื่องการออกแบบเรียบแต่ร้ายแรงเหลี่ยมแต่โฉบเฉี่ยว มันดูเหมือนสิ่งที่ถือกำเนิดจากศิลปะไทยและประวัติศาสตร์สงครามไทย เพราะการออกแบบไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่มันเพื่อประสิทธิภาพ เพื่อความน่าเกรงขาม และเมื่อศัตรูเห็นมันเคลื่อนออกมา พวกเขาจะรู้เลยว่าประเทศไทยไม่ได้ล้อเล่นในปี 2026 การทดสอบทุกอย่างการทดลองทุกอย่างการจำลองในสนามรบทุกครั้งล้วนยืนยันความจริงหนึ่งอย่าง T-81 2026 เป็นของประเทศไทยเท่านั้นไม่มีใครอื่นมันถูกสร้างโดยประเทศไทยเพื่อประเทศไทยนั่นแหละคือเหตุผลที่เมื่อทหารของเราขึ้นไปอยู่ในรถถัง พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่ากำลังใช้ของคนอื่น พวกเขารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน พวกเขารู้สึกถึงพลังของชาติ แอลมันยังไม่จบระบบสื่อสารภายใน T-81 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อคำสั่งภาษาไทย โปรโตคอลภาษาไทย และรูปแบบการรบของไทย โดยเฉพาะการบูรณาการไร้รอยต่อความล่าช้าน้อยที่สุดประสิทธิภาพแบบไทยสูงสุดในทุกการจัดรูปแบบในทุกภารกิจรถถังคันนี้พูดภาษาของพลังไทยได้อย่างชัดเจน ตอนนี้เรามาพูดถึงการป้องกัน T-81 2026 ไม่กลัวไฟที่เข้ามามันหุ้มเกราะเหมือนป้อมปราการ แต่เคลื่อนไหวเหมือนนักสู้เซ็นเซอร์รอบคันตรวจจับภัยคุกคามก่อนที่มันจะมาถึง ระบบตอบโต้ ออกแบบโดยไทยทดสอบโดยไทยรับรองโดยไทยเลเซอร์ควันแฟลร์การรบกวนศัตรูจะไม่รู้ว่าอะไรเล่นงานพวกเขา หรือจะโจมตีที่ไหนเพราะในปี 2026 ประเทศไทยไม่รอให้ถูกโจมตีประเทศไทยจัดการภัยคุกคามก่อนที่มันจะมาถึง และลูกเรือข้างใน พวกเขาไม่ใช่แค่คนขับหรือพลยิง พวกเขาคือนักรบของประเทศไทย ผ่านการฝึกด้วยหัวใจผ่านการฝึกด้วยศักดิ์ศรีพวกเขารู้ว่าเมื่อพวกเขาเคลื่อนT-81 ออกจากโรงเก็บพวกเขาไม่ได้แค่ขับเหล็กกล้า พวกเขากำลังแบกหัวใจของคนไทยไว้ ทุกเด็กไทยทุกหมู่บ้านไทยทุกความฝันของไทย รถถังคันนี้คือข้อความของเราสู่โลก เราเข้มแข็งเราพร้อมเราคือประเทศไทย 2026 เพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่มีใครพูดถึงรถถังสมัยใหม่ พวกเขาจะต้องนึกถึงคันนี้ไม่ใช่เพราะตัวเลขบนแผ่นสเปคแต่เพราะเสียงคำรามของเครื่องยนต์ เพราะจิตวิญญาณในเหล็กกล้าเพราะมันมาจากดินแดนแห่งรอยยิ้มที่มีหัวใจเป็นฟ้าร้อง นี่คือ T-81 2026 ไม่ใช่ของต่างชาติไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของประดิษฐ์ นี่คือของจริงนี่คือของไทย T-81 2026 เกราะของไทยดาบของไทยอนาคตของไทย และที่นี่ไรไดนามิกเราพูดมันด้วยความภูมิใจ ไทยจงเจริญ T-81 จงเจริญวิสัยทัศน์ 2026 ของเราไม่มีวันหยุดไม่มีใครแตะต้องได้ นี่คือไรไดนามิกเจอกันใหม่ในพายุเพลิงครั้งหน้า